สวัสดีค่ะสำหรับเรื่องสารละลายกรดเบสนะคะ สารละลายกรดกับเบสคืออะไร สารละลายกรดเนี่ยมันคือสารละลายนะคะที่มันสามารถละลายน้ำ แล้วแตกตัวค่ะ แตกตัวได้อะไร แตกตัวให้เป็นไฮโดรเจนไอออน เป็นตัวนี้ หรือแตกตัวแล้วได้ออกมาเป็นไฮโดรเนียมไอออน ทีนี้การที่สารละลายกรดเนี่ยมันสามารถละลายน้ำแล้วมันแตกตัวได้เนี่ยเราจะสามารถแบ่งเขาออกเป็น2ชนิดนะคะ ก็จะเป็นกรดแก่ กรดแก่หมายความว่าเป็นกรดที่มันมีค่า pH เนี่ยต่ำ ค่า pH ต่ำเพราะว่าอะไร เพราะว่ากรดที่มันละลายน้ำแล้วเนี่ยจะมีการแตกตัวเป็นไอออนได้ทั้งหมด หมายความว่ากรดแก่เนี่ยก็จะมีการแตกตัวแล้วให้เป็นไฮโดรเจนไอออนหรือว่าให้เป็นไฮโดรเนียมไอออน2ตัวนี้ได้มากหรือแตกตัวได้ทั้งหมดเลยนะคะ เช่นกรดไฮโดรคลอริก กรดซัลฟิวริก กรดไนตริก ตัวนี้เป็นกรดแก่ คือมีความเป็นกรดมาก แตกตัวได้มาก แตกตัวได้ทั้งหมดเลย ประเภทที่2เนี่ยมันคือกรดอ่อน กรดอ่อนเนี่ยเป็นกรดที่มีค่า pH สูง เป็นกรดที่พอมันละลายน้ำแล้วเนี่ยมันแตกตัวเป็นไอออนได้ไม่หมด หรือว่าแตกตัวได้น้อย หรือพูดได้ง่ายว่ามันเนี่ยเป็นกรด ที่มันมีน้อยนะคะ กรดอ่อนก็คือกรดน้อย ความเป็นกรดน้อย เช่นกรดแอซิติก ก็คือกรดน้ำส้มนั่นเองนะคะ กรดคาร์บอนิก กรดที่อยู่ในน้ำอัดลม กรดไนตรัส ตัวนี้เป็นกรดอ่อน ส่วนสารละลายเบสนะคะ สารละลายเบสตัวนี้ จะคล้ายๆกับสารละลายกรดตรงที่ว่าเวลาเขาละลายน้ำแล้วเนี่ย เขาจะสามารถแตกตัวได้เหมือนกันนะคะ แต่แตกตัวเราได้อะไร แตกตัวเราได้เป็นไฮดรอกไซด์ไอออนตัวนี้ จะคนละตัวกันกับสารละลายกรด แตกตัวแล้วได้ไฮดรอกไซด์ไอออน ทีนี้แบ่งออกเป็น2ชนิดเหมือนกันนะคะ แบ่งออกเป็นเบสแก่ เบสแก่หมายความว่าไง เบสแก่เนี่ยจะเป็นเบสที่มีค่า pH สูง คือพอเขาละลายน้ำแล้วเนี่ยเขาจะแตกตัวเป็นไอออนได้หมดเลย หรือว่าแตกตัวเป็นไอออนได้มาก ไอออนนั้นก็คือไฮดรอกไซด์ไอออน เบสแก่จะแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนตัวนี้ได้มาก แตกได้มาก อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นเบสแก่ เช่นอะไรบ้าง เช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ หรือว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ สังเกตว่ามันจะมีคำว่าไฮดรอกไซด์ เนื่องจากว่ามันแตกตัวได้เยอะนะคะ แตกตัวได้ ไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยได้เยอะมาก ได้ตัวเนี้ยนะคะ จะเป็นเบสแก่ แต่พอเป็นเบสอ่อน เบสอ่อนเนี่ยจะเป็นเบสที่มีค่า pH ต่ำ คือเป็นเบสที่พอมาละลายน้ำแล้วเนี่ยมันแตกตัวเป็นไอออนได้ไม่หมดนะคะ แตกตัวได้ไม่หมด หมายความว่าแตกตัวได้น้อยใช่ไหมคะ เช่น แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ตัวเนี้ยนะคะจัดเป็นเบสอ่อน คือมีความเป็นเบสน้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้มีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะคะ ข้อสังเกตคือตัวนี้ค่ะ คำว่ากรดแก่กรดอ่อน แล้วก็กรดเข้มข้นกับกรดเจือจางเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ในกรอบนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่เหมือน ทำไมถึงไม่เหมือน กรดแก่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นกรดที่มีความเข้มข้นนะคะคำว่ากรดเข้มข้นเนี่ยหมายถึงว่าในสารละลายนั้นนะคะ มันมีกรดมากนะคะ มีน้ำเนี่ยเจือปนอยู่เล็กน้อยนะคะ คือเขาเป็นกรดมากนะคะ มีความเป็นกรด มีเนื้อกรดน่ะมันเยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรดแก่เนี่ย เราจะพูดถึงการที่มันละลายน้ำแล้วมันแตกตัวเป็นไอออนได้ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นกรดเจือจางนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นกรดอ่อนนะคะ กรดเจือจางเนี่ยหมายความว่า มันมีเนื้อกรดผสมอยู่ในนั้นเนี่ยน้อยนะคะ มีเนื้อกรดผสมอยู่น้อย มีน้ำปนอยู่มาก หมายความว่าถ้าจะเป็นกรดเจือจางนะคะ กรดเจือจางอาจจะเป็นกรดแก่ก็ได้นะคะ กรดเจือจางนี้อาจจะเป็นกรดแก่ ที่บวกกับน้ำเยอะๆก็ได้ แบบนี้นะคะ มันก็กลายเป็นกรดเจือจางได้เหมือนกัน เรามาดูนะคะ การเปรียบเทียบระหว่างความแตกต่างของกรดกับเบสกันดีกว่า คุณสมบัตินะคะของกรดและเบสเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ การทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส ถ้าทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส ถ้าเป็นสารละลายกรดเนี่ยจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นแดง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสารละลายเบสจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน ส่วนเรื่องของรสชาตินะคะ รสชาติเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วระหว่างสารละลายกรดกับเบส ถ้าเป็นสารละลายกรดเนี่ยรสชาติเขาจะมีรสชาติเปรี้ยว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสารละลายเบส รสชาติของเขาเนี่ยจะมีรสชาติฝาดหรือขม สำหรับเรื่องการนำไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสามารถละลายน้ำแล้วแตกตัวเป็นไอออนได้นะคะ จำให้ดีเลยถ้าสมมุติว่ามันแตกตัวเป็นไอออนได้นะคะถ้ามันเป็นไอออนได้เนี่ยมันต้องนำไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้นสารละลายกรดกับเบสเนี่ยเขาสามารถแตกตัวเป็นไอออนได้เพราะฉะนั้นสารละลายกรดกับเบสเนี่ยเขานำไฟฟ้าได้เหมือนกันเลย นำไฟฟ้าได้นะคะทั้งกรดและเบสเลย ส่วนการทำปฏิกิริยากับพวกโลหะ ถ้าเกิดว่าเป็นสารละลายกรดเนี่ยทำปฏิกิริยากับโลหะแล้วจะเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจน จะได้เป็นแก๊สไฮโดรเจนออกมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสารละลายเบสนะคะสารละลายเบสเนี่ยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะคือไม่เกิดปฏิกิริยา ยกเว้นนะคะเบสทำปฏิกิริยากับอลูมิเนียมนะคะถ้าทำกับอลูมิเนียมเนี่ยจะได้เป็นแก๊สไฮโดรเจนออกมา คุณสมบัติถัดไปนะคะคือการเอาไปทำปฏิกิริยากับสารประกอบพวกคาร์บอเนต ถ้าเกิดว่าทำปฏิกิริยากับสารประกอบพวกคาร์บอเนตเนี่ย สารละลายกรดทำปฏิกิริยากับคาร์บอเนตจะเกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปทำปฏิกิริยากับสารละลายเบสเนี่ยจะไม่เกิดปฏิกิริยา เมื่อเอาสารละลายกรดไปทำปฏิกิริยากับเกลือแอมโมเนียนะคะถ้าทำปฏิกิริยากับเกลือแอมโมเนีย กรดเนี่ยจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง คือไม่เกิดปฏิกิริยานั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสารละลายเบส จะได้ออกมาเป็นแก๊สแอมโมเนีย ส่วนปฏิกิริยาสะเทินนะคะอันนี้ทั้งกรดและเบสเนี่ยจะเหมือนกัน ปฏิกิริยาสะเทินหมายความว่าเป็นปฏิกิริยานะคะที่กรดทำปฏิกิริยากับเบสหรือเบสทำปฏิกิริยากับกรด มันจะได้ออกมาเป็นเกลือบวกน้ำ จะเป็นแบบนี้เสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสารละลายเบสทำปฏิกิริยากับกรดก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะกรดหรือเบส เบสหรือกรดทำปฏิกิริยากันนะคะ สองอย่างนี้ จะได้เป็นเกลือบวกน้ำ แบบนี้เราเรียกเขาว่าเป็นปฏิกิริยาสะเทินนะคะ ตัวนี้นะคะ เจอบ่อยสำคัญ ปฏิกิริยาสะเทินนะคะ ให้จำไว้ว่าปฏิกิริยาสะเทินคือการที่กรดทำปฏิกิริยากับเบสแล้วได้เป็นเกลือบวกกับน้ำ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราทราบแล้วนะคะว่าความแตกต่างระหว่างกรดกับเบสเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ เราจะทราบได้อย่างไรนะคะว่าสารนี้มันเป็นกรดนะคะ มีความเป็นกรดเท่าไหร่นะ เป็นกรดแก่หรือว่ากรดอ่อน หรือว่าเป็นเบสแก่เบสอ่อนนะคะ กรดมากหรือกรดน้อยนะคะ เรามีวิธีการวัดนะคะ ค่าที่จะใช้บ่งบอกความเป็นกรดหรือเบสนะคะ เราเรียกเขาว่าเป็นค่า pH นะคะ ค่า pH ค่า pH นี้นะคะ เป็นตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขที่บอกให้เราทราบถึงความเป็นกรดเบสของสารละลายนะคะ โดยจะมีค่า ตั้งแต่ 0 จนถึง 14 แบบนี้นะคะ เนี่ยคือค่า pH ค่า pH นะคะ ถ้าเกิดว่ามีค่า pH เท่ากับ 7 ค่า pH เท่ากับ 7 เนี่ย ให้เรารู้เลยนะคะว่า สารนั้นนะคะ มีสมบัติเป็นกลาง ก็คือตรงกลางนะคะ ตรงนี้ค่า pH เท่ากับ 7 ถ้าเกิดว่ามีค่า pH น้อยกว่า 7 ถ้าน้อยกว่า 7 นะคะ มีสมบัติเป็นกรด แต่ถ้าเกิดว่ามีค่า pH มากกว่า 7 มีสมบัติเป็นเบส หมายความว่าตั้งแต่ 6 ลงไปจนถึง 0 นะคะ อันนั้นจะเป็นกรด ยิ่งมีค่า pH น้อย ยิ่งมีความเป็นกรดมาก pH น้อยเนี่ย มีความเป็นกรดมาก หมายความว่าที่ค่า pH เท่ากับ 0 นะคะ จะมีความเป็นกรดมาก หรือพูดง่ายๆว่าเขาเป็นกรดแก่นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามีค่า pH เท่ากับ 6 นะคะ ก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆ ส่วนเบสนะคะ ถ้าเกิดว่าเบสมีค่า pH เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งมีค่า pH มาก ความเป็นเบสก็จะยิ่งมีค่ามากด้วยเช่นกัน เบสมากก็คือเบสแก่นั่นเอง อันนี้คือสเกลนะคะที่บ่งบอกว่า เราสามารถระบุค่า pH นะคะของสารละลายโดยการบอกว่ามันเป็นกรดเป็นเบสที่มีค่า pH เท่าไหร่ นะคะยกตัวอย่างเช่นกรดที่อยู่ในกระเพาะอาหารของเราเนี่ย จะมีค่า pH ประมาณ 1-2 นะคะ หรือว่าในน้ำมะเขือเทศนะคะก็จะมีค่า pH ประมาณ 4 หรือว่าถ้าเป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะ ก็จะมีค่า pH เท่ากับ 7 หรือว่าถ้าเป็นสบู่นะคะสบู่เนี่ยก็จะมีค่า pH อยู่ที่ประมาณ 10 อันนี้ก็คือสารที่มันเป็นเบส ทีนี้ที่มาของกรดนะคะกรดเนี่ยมันจะมีที่มาอยู่2แบบนะคะกรดเนี่ยมันจะเป็นกรดอินทรีย์กับกรดอนินทรีย์หมายความว่าไง กรดอินทรีย์เนี่ยหมายความว่าเป็นกรดที่มันมาจากพืช ส่วนกรดอนินทรีย์เนี่ยเป็นกรดที่มันมาจากแร่ธาตุ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันนะคะกรดอินทรีย์เนี่ยจะเป็นกรด ที่มันมาจากพวกพืชน้ำมะนาวมะขามกรดน้ำส้ม มันจะมีความรุนแรงน้อยนะคะทำปฏิกิริยาแล้วเนี่ยเกิดความรุนแรงหรือเกิดอันตรายเนี่ยน้อย สามารถนำมาบริโภคได้นะคะตัวนี้นำมาบริโภคได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรดอนินทรีย์ กรดอนินทรีย์เป็นกรดที่มาจากแร่ธาตุเช่นกรดไฮโดรคลอริกกรดซัลฟิวริก ตัวนี้จะมีความรุนแรงมาก ห้ามนำมารับประทานเลยโดยเด็ดขาด ห้ามนำมารับประทานนะคะจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต เป็นกรดที่มีความรุนแรงมากมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนมากนะคะเพราะฉะนั้นกรดอนินทรีย์หรือกรดที่มันมาจากแร่ธาตุเนี่ยไม่ควรนำมาบริโภค พวกสารละลายกรดเบสและก็กลางที่เราเจอในชีวิตประจำวันนะคะมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นสารละลายที่มันเป็นกรดเช่นน้ำอัดลมเจอบ่อยน้ำส้มสายชู กรดแอสคอร์บิกหรือว่ากรดที่ อยู่ในวิตามินซีนะคะกรดในวิตามินซีหรือว่ากรดในกระเพาะอาหารนะคะกรดไฮโดรคลอริก อันนี้คือสารละลายกรดที่เราเจอ ส่วนสารละลายที่มันเป็นกลางเช่นอะไรบ้างพวกน้ำเกลือน้ำหวาน หรือว่าน้ำบริสุทธิ์พวกนี้เป็นกลาง สารละลายที่เป็นเบสเช่นพวกสบู่ผงซักฟอก ยาลดกรดที่เรากิน คือมันไปลดความเป็นกรดเนี่ย ยาตัวนี้มันก็เลยเป็นเบสนะคะ มันเป็นเบส หรือพวกน้ำยาเช็ดกระจก เราลองมาดูค่า pH ของสารละลายต่างๆที่เราพบในชีวิตประจำวันบ้าง เรารู้แล้วนะคะว่าสารบางชนิดเนี่ยมันเป็นกรด แต่เราไม่รู้ว่ามันมีค่า pH เท่าไหร่นะคะ มีความเป็นกรดมากหรือน้อย เป็นกรดแก่หรือกรดอ่อน หรือเป็นเบสแก่เบสอ่อน ช่วงค่า pH ของสารละลายที่เราพบ ยกตัวอย่างเช่น น้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเรา น้ำย่อยในกระเพาะอาหาร มีค่า pH ประมาณ 1.6 ถึง 2.5 ซึ่งมีความเป็นกรดแก่นะคะ กรดมากเป็นกรดแก่ น้ำปัสสาวะนะคะ 5.5 ถึง 7.0 เป็นกรดอ่อนๆจนถึงกลางนะคะ น้ำลายของเราค่ะ น้ำลายของเราเนี่ยก็มีค่า pH ประมาณ 6.2 ถึง 7.4 ซึ่งจะเป็นกรดอ่อนๆจนถึงกลาง ถ้าเป็นเลือดค่ะ เลือดของเราเนี่ยจะมีค่า pH อยู่ประมาณกลางๆนะคะ ถ้าเป็นน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวที่เราใช้นะคะ ที่เรากิน น้ำมะนาวเนี่ยจะมีค่า pH ประมาณ 2.8 ถึง 3.4 ซึ่งก็มีค่าความเป็นกรดค่ะ ค่อนข้างจะเป็นกรดแก่ด้วย ถ้าเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ จะมีค่า pH ประมาณ 2.5 ถึง 3.5 น้ำอัดลมนะคะ 3 จนถึง 4 พวกกาแฟนะคะ ถ้าเป็นกาแฟเนี่ยจะมีค่า pH ประมาณ 4.8 ถึง 5.2 หรือจะเป็นนมสดที่เราดื่มกันนะคะ นมสดเนี่ยจะมีค่าความเป็นกรดอ่อนๆจนถึงกลาง น้ำประปาที่เราใช้นะคะ น้ำประปาที่เราใช้เนี่ยจะมีค่า 6.5 จนถึง 8 นะคะ 6.5 จนถึง 8 ก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆจนถึงกลางแล้วก็เป็นเบสอ่อนๆนะคะ ถ้าเป็นน้ำทะเลเนี่ยจะมีค่าเป็นเบสเลยค่ะ 7.8 ถึง 8.2 นะคะ มันจะกลางไปหน่อยแล้วก็เป็นเบสอ่อนๆนะคะ ส่วนยาธาตุนะคะ ยาธาตุที่เรากิน ยาธาตุเนี่ยคือ 9 นะคะ จนถึง 9.5 ซึ่งเป็นเบสค่อนข้างแก่นะคะ แล้วก็ยานะคะ น้ำยาแอมโมเนียสำหรับล้างพื้นเนี่ย ตัวนี้มันเป็นเบสนะคะ ประมาณ 11.5 ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ถ้าอยากจะทดสอบนะคะว่า สารนี้มีค่า pH เท่าไหร่ เราใช้อะไรในการทดสอบได้บ้าง ก็จะมีนะคะการทดสอบกรดกับเบส เราจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบนะคะ มีชื่อเรียกว่า indicator Indicator เนี่ยมันคือการทดสอบความเป็นกรดเบสนะคะ มันคือสารที่เราจะเอามาทดสอบนะคะ โดยสีของ indicator เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามค่า pH ของสารละลาย ยกตัวอย่าง indicator นะคะ เช่น Methyl Orange ตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนสีในช่วงค่า pH 3.2 ถึง 4.4 โดยจะเปลี่ยนจากสีส้มเนี่ยเป็นสีเหลือง หรือ Methyl Red นะคะ Methyl Red ตัวนี้จะเปลี่ยนในช่วงค่า pH 4.2 ถึง 6.3 เปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีเหลืองเหมือนกัน กระดาษลิตมัสที่เราใช้ทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสเบื้องต้นนะคะ มันจะเปลี่ยนสีที่ช่วงค่า pH 5 จนถึง 8 นะคะ 5 จนถึง 8 ก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน หรือสีน้ำเงินเป็นสีแดง หรือถ้าเป็นนะคะ บรอมไทมอนบลูตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนสีที่ค่า pH 6 จนถึง 7.6 นะคะ เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีน้ำเงิน หรืออาจจะเป็นฟีนอฟทาลีนนะคะ ฟีนอฟทาลีนเนี่ยจะเปลี่ยนสีในช่วงค่า pH 8.3 จนถึง 10 นะคะ จะเปลี่ยนจากการที่เขาไม่มีสีเป็นสีชมพูเข้มหรือสีบานเย็น การที่ค่า pH นะคะ ที่มันเปลี่ยนมันมีค่าค่าหนึ่งนะคะ หมายความว่าสารละลายนั้นนะคะ indicator ตัวนั้นเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้เฉพาะสารละลายที่มันเป็นกรดเป็นเบสหรือว่าเป็นกลางนะคะ โดยการเฉพาะเจาะจงไว้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราต้องการจะทดสอบนะคะ เราต้องการจะทดสอบสารละลายที่เราไม่ทราบเลยว่ามันเป็นกรดเป็นเบสหรือมันเป็นกลางนะคะ ถ้าทดสอบเบื้องต้นนะคะ ทดสอบเบื้องต้นแค่อยากรู้ว่าเป็นกรดหรือเป็นเบส สามารถใช้กระดาษลิตมัสตัวนี้ได้ มีสีแดงกับสีน้ำเงิน ใช้กระดาษลิตมัสก็จะทราบแค่ว่าเป็นกรดหรือเป็นเบส แต่หากต้องการทราบค่า pH เลยนะคะ ว่ามีค่า pH เท่าไหร่ เราสามารถใช้นะคะ ตัวนี้ค่ะ เขามีชื่อว่า Universal Indicator ตัว Universal Indicator นะคะ มันสามารถบอกค่า pH ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 14 เลย คุณสมบัติของ Universal Indicator เนี่ยคือการที่เขาเอา Indicator ต่างๆ พวกนี้นะคะ ที่มันสามารถเปลี่ยนสีในช่วงค่า pH ที่มันไม่เท่ากัน ของทุกๆตัว เอามารวมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสม แล้วสามารถบอกค่า pH ได้ครบตั้งแต่ 0 ถึง 14 เลย อันนี้เป็นการทดสอบนะคะ โดยการใช้ Universal Indicator Universal Indicator มีทั้งแบบกระดาษแล้วก็แบบที่เป็นสารละลาย หรือถ้าเกิดว่าอยากจะให้แม่นยำนะคะ อยากจะได้ค่า pH ที่ถูกต้องแม่นยำที่สุด ให้ใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า pH meter pH meter เราสามารถเอาเขาเนี่ยไปจุ่มนะคะ เอาไปจุ่มในสารละลายที่เราต้องการทดสอบว่ามีค่า pH เท่าไหร่ มันก็จะขึ้นนะคะ ค่า pH ขึ้นมาให้เลย ว่าสารละลายนี้มีค่า pH เท่าไหร่ ซึ่งจะมีความแม่นยำนะคะมาก อันนี้คือวิธีการทดสอบสารละลายที่มันเป็นกรดเป็นเบส เพราะฉะนั้นสารละลายที่มันเป็นกรดเป็นเบสเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั่วไปเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันที่เราได้ใช้ ทั้งที่สามารถรับประทานได้นะคะ หรือรับประทานไม่ได้แต่เอาไปใช้ประโยชน์นะคะ ด้านอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสารละลายกรดและเบสนะคะ ก็ควรเป็นเรื่องที่เราควรจะรู้จักนะคะ และใช้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะสำหรับวันนี้เรื่องกรดและเบสนะคะ ก็จะจบไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.